ครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra Four Sierra Oscar Alpha โจอี้นิวนะครับ วันนี้ได้มาทำข่าวเปิดช่องของศิลปินนะครับ นางเอกใหญ่น้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ nickname หรือชื่อเล่นว่า แก้วชัยโย แก้วกัญญาชัยโยใช่ไหมครับนี่
ค่ะแก้วชโยค่ะแก้วชโย
ครับนิก ครับ ฝากช่องหน่อยครับที่ช่อง YouTube
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนางเอกใหญ่ค่ะ น้องไม้เมืองชุมแพท็อปไลน์นะคะ ฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องนางเอกใหญ่น้องใหม่เมืองชุมแพ nickname แก้วชโยค่ะ
ครับผมก็ด้านบนก็จะเป็นผู้สื่อข่าวนะครับ ชื่อเล่นเฮียแชร์
แค
ผู้สื่อข่าวมวลชนนะครับ
มวลชน
แพนมาฝั่งขวานะครับ เป็นนางเอกหนัง บูนะครับที่จะมีเร็วๆนี้นะครับท่าน กุณนารีซาสมนะครับ เป็นเลขาสสทจังหวัดขอนแก่น ถัดมาก็จะเป็นท่านดรแพทย์สังคมวิทยาซาสุมครับ เป็นประธานสสทจังหวัดขอนแก่นครับผมก็ท่านนี้เป็นอาจารย์ขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ดรสานุรักษ์พันธุมครับ จากบริษัท ที เค ครับ วันนี้นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็ขออนุญาตแพนกล้องมาอีกที่นึงนะครับ ขอครึ่งตัวนะครับ นี่คือท่าน พันรักษ์ท่านผู้จัดการหนึ่งน้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะครับ ติดตามหรือติดต่องานแสดงของศิลปินเมืองชุมแพศิลปินสายธรรมะได้ที่เบอร์ส่วนตัวตุ๊บเบอร์ไหนครับผม
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้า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 สองครับ
ระบบไหนครับ
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้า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 สองครับ
ครับผมคลิปนี้ไม่ได้สร้างกระแสและไม่ได้โฆษณาแต่อย่างใดนะครับ ก็ พอดีผม ได้ รับนะครับผลิตภัณฑ์นะครับ มาจากท่านพระอาจารย์นะครับ ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ มาให้ผม
สายบุญ
รับทานนะครับ พอดีผมเป็นโรคประจำตัวชนิดหนึ่งนะครับนี่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับแบรนด์ใดๆนะครับ ผม Hotel Sierra Four Sierra Oscar Alpha โจอี้นิว ขอจบคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจนะครับ ผมโจอี้นิวนะครับ รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม
เล
คริับ
ศ